สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้พา เพื่อนๆคนรักต้นไม้ คนรักการปลูกต้นไม้นะครับ มาพบกับ นี่ครับดอกเข็ม เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมี การบอกวิธีการปลูกเข็มให้มีดอกดกประมาณนี้นะครับ รวมถึงการป้องกัน หรือการรักษา ต้นเข็มเป็นโรคใบเหลืองนะครับ นี่ครับแต่ก่อนอื่นก็มาดูต้นเข็มสวยๆกันก่อนนะครับ ต้นเข็มก็เป็นไม้ดอกที่มีหลากสีเหมือนกันนะครับมีไม่ต่ำกว่า 5-6 สีเลยนะครับแล้วก็มีหลายชนิดหลายสายพันธุ์ด้วยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นเข็ม ชมพู เป็นเข็มแคระสีชมพูนะครับ นี่ครับก็จะเห็นว่ามีทั้งดอกที่บานแล้วและดอกที่กำลังจะตูมส่วนอันนี้เป็นเข็มขาว เข็มขาวก็มีหลายรุ่นเหมือนกันนะครับรุ่นที่บานแล้ว หรือรุ่นที่กำลังจะ นี่ครับกำลัง จะบานเลยนะครับรุ่นนี้ ซึ่งการปลูกให้เข็มมีดอกก็ไม่ยากนะครับ มาที่อันนี้เป็นเข็มพิกุลนะครับเข็มพิกุลก็จะ มีความสวยแปลกไปอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ครับดอกเขาก็จะประมาณนี้สำหรับเข็มพิกุลสีแดง ดอกเข็มก็เป็นไม้ดอกที่คนนิยมปลูกกันมากเช่นกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นไม้อายุยืนให้ดอกทั้งปี นี่ครับดอกสีสวยสดใสประมาณนี้ อันนี้เข็มสีเหลืองนะครับ แต่ดูจากลักษณะใบแล้วเริ่มจะอาการไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เริ่มจะใบซีดใบเหลืองแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการ ป้องกันการรักษากันนะครับ นี่ครับโดยเข็มส่วนมากต้อง ใบสีเขียวเข้มประมาณนี้นะครับ ใบจะไม่เหลือง ก็จะมีดอกให้เรา เชยชมทั้งปีนะครับดอกเข็มเนี่ยเป็นไม้ที่ไม่ได้ต้องการน้ำมากนะครับ ชอบอยู่ในที่แดดนะครับอยู่ชอบแดด ไม่ต้องการน้ำมากรดน้ำเวลาดินแห้งนะครับ หรืออาจจะปล่อยให้ดินเขาแห้งบ้างก็ได้นะครับ มาดูสูตรดินปลูกนะครับสูตรดินปลูกที่จะทำให้เข็มของเรา มีดอกดกตลอดนะครับการผสมดินปลูกสำคัญมากนะครับ ดินปลูกก็ควรเป็นดินหมักใบไม้นะครับ ยิ่งถ้าเป็นใบก้ามปูเนี่ยจะดีที่สุดนะครับสำหรับใบไม้ ตัวที่2ก็เป็นแกลบนะครับแกลบก็ควรผ่านการหมักเช่นกันนะครับ แกลบเนี่ยจะช่วยให้ดินโปร่งดินไม่แน่นนะครับ ส่วนอันนี้เป็นขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวจำเป็นต้องใช้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราปลูกในกระถางและก็วางในที่แดดจัด ดังนั้นความชุ่มชื้นก็จะต้องเพียงพอนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็ควรเป็นปุ๋ยบำรุงลำต้นทั้งลำต้นทั้งดอกนะครับ ปุ๋ย มูลสัตว์ก็ควรเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ถ้าเป็นขี้ไก่อัดเม็ดนี้ก็จะดีนะครับ ส่วนอันนี้เป็นปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ออสโมโคสนี่ก็เหมาะสำหรับไม้ทุกชนิดเลยนะครับ บำรุงทั้งลำต้นแล้วก็ใบแล้วก็ดอก ส่วนอันนี้สำหรับการปลูกเข็มนะครับ เข็มเป็นไม้ดอก ดังนั้นเราจึงต้องเติม ปุ๋ยเร่งดอกลงไปด้วยนะครับ ก็เป็นสูตร 8 24 และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ การปลูกเข็มต้องใช้ ตัว กำจัดแมลงนะครับ หรือว่าป้องกันแมลงนะครับ ตัวนี้เป็นสตาร์เกิลจีนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เข็มที่ปลูกไว้สักพักเนี่ยจะเจอกับโรค ใบเหลืองใบซีดนะครับ นี่ครับสตาร์เกิลจีช่วยได้นะครับสตาร์เกิลจีเป็น สารป้องกัน แมลงนะครับ สารกำจัดแมลงในดิน อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เข็มเนี่ย เข็มที่สมบูรณ์นะครับ ต้องมีใบที่เขียวเข้มประมาณนี้นะครับสำหรับใบแก่ ส่วนใบอ่อนนะครับ ก็ต้องเป็นสีเขียวอ่อนๆ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แต่บางต้นเข็มใบอ่อนๆก็จะออกสีแดงๆ แต่ที่เห็นอยู่นี้นะครับ อันนี้เป็นเข็มสีเหลืองนะครับ นี่ครับใบของเขาเริ่มซีดเริ่มขาวประมาณนี้ อันนี้สันนิษฐานว่าน่าจะถ้าสารอาหารน่าจะไม่ค่อยพอแล้วเนื่องจากปลูกมานานนะครับ ส่วนอันนี้นี่ครับขาวซีดทั้งต้นนะครับ ขาวซีดทั้งต้นแบบนี้คิดว่าน่าจะเป็นไส้เดือนฝอยนะครับ ไส้เดือนเนี่ยจะดีกับต้นไม้ แต่ถ้าเป็นไส้เดือนฝอยเนี่ยก็มีทั้ง คุณและโทษเหมือนกันนะครับ ไส้เดือนฝอยเนี่ยจะเข้าไปทำลายระบบรากนะครับ ไส้เดือนฝอยเนี่ย ทำลายระบบรากแล้วก็เข้าไปกัดกินรากนะครับ ดังนั้นการป้องกันนะครับ ก็ควรเติมสตาร์เกิลจีอย่างที่ผมบอกไว้ในข้างต้นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนเนี่ยจะดี แต่ถ้าไส้เดือนฝอยเนี่ย ทำลายระบบรากได้ นี่ครับ เมื่อ เข็มของเรา ใบไม่ซีดใบไม่เหลืองนะครับ ได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะครับ ก็จะ ออกดอกมาให้เราเชยชมประมาณนี้นะครับ เข็มเป็นไม้ดอกสีสดสวยนะครับ นี่ครับ อย่างอันนี้เป็นเข็มสีส้มนะครับ ดอกสวยดอกสด ให้ดอกทั้งปีนะครับ ของผมก็เป็นการปลูกในกระถางนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่รอบบ้านมันน้อยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องปลูกลงกระถาง แล้วก็วางในที่โดนแดดมากที่สุดนะครับ หาตำแหน่งที่โดนแดดให้มากที่สุด ก็เนี่ยครับเป็นการเลี้ยงเข็มแบบคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับ